มูฟออนได้แล้วจ้า เปิดตัวรักใหม่ในวันวาเลนไทน์ ไอจีแทบแตก คุณแม่ลูกสองอย่างสาวพลอยพลอยพรรณอดีตภรรยาของนักร้องดังอย่างปีเตอร์คอร์ปไดเรนดัลโพสต์รูปคู่หนุ่มปริศนาในวันวาเลนไทน์เรียกว่างานนี้ครับทำเอา ไอจี ของเธอนั้นแทบแตก เชื่อว่าหลายคนนั้นคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับสาวพลอยพลอยพรรณทวีรัตน์ซึ่งเป็นอดีตภรรยาของปีเตอร์คอร์ปหรือปีเตอร์คอร์ปไดเรนดัลแต่ปัจจุบันนั้นทั้งคู่ก็ได้เลิกรากันไปแล้วแต่ก็ยังคงทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีของลูกชายทั้งสองคนอย่างน้องแพนเทอร์และน้องพูม่า ล่าสุดนั้นครับเธอก็ได้โพสต์คลิปกับหนุ่มปริศนาพร้อมกับแคปชั่นว่าวันนี้คนโสดอย่าเศร้าใจไปนะคะพรุ่งนี้ดอกไม้กับช็อกโกแลตลด 50% แน่นอนค่ะปลอเตือนตัวเองวันนี้มีความสุขพอประมาณแฟนเปรียบประหนึ่งแขกที่เดินเข้าบ้านเรามาเพื่อพักผ่อนวันไหนที่เขาหายเหนื่อยแล้วเขาย่อมสามารถเดินออกไปได้เสมอ เรียกว่าโพสต์คลิปนี้คลิปเดียวครับลง Instagram เพียงเท่านี้เหล่าแฟนคลับคนรู้จักก็พากันเข้ามาแสดงความคิดเห็นสนั่นจอกันเลยทีเดียว มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวนี้ครับบิดเบือนมากใบเตยเคลื่อนไหวแล้วตอบแบบนี้ข่าว DSI ยื่นฟ้องลั่นยังเป็นผู้บริสุทธิ์ เมื่อวันนี้ครับจากกรณีปรากฏข่าวของ DSI สั่งฟ้องดีเจแมนและสาวใบเตยคดี Forex-3D ต่อมานั้นใบเตยเผยใน IG Story ชี้แจงว่าขอบคุณสำหรับทุกความห่วงใยทุกสายที่โทรเข้ามาก่อนอื่นเลยใบเตยต้องขอชี้แจงก่อนว่าข่าวที่ได้ถูกนำเสนอไปวันนี้ในรูปแบบข้อเท็จจริงขั้นตอนของกฎหมายเบื้องต้นเราต้องพบ DSI ตั้งแต่เริ่มพอทาง DSI สั่งฟ้องก็ต้องต่อไปที่อัยการซึ่งเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะใบเตยก็ทราบเบื้องต้นในหลักกฎหมายตรงนี้มาตลอดวันนี้ได้ไปรายงานตัวต่อทางสำนักอัยการเรียบร้อยปล.และเรายังไม่ได้โดนอัยการสั่งฟ้องนะคะนับจากนี้ทางอัยการก็จะพิจารณาต่อไปค่ะนี่คือความจริงตามหลักกฎหมายในตอนนี้ค่ะต้องขอชี้แจงจากทางฝั่งใบเตยและในพื้นที่ส่วนตัวของใบเตยขอย้ำนะคะว่าตามหลักกฎหมายตอนนี้เรายังเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ได้โดนหมายจับโดนรวบตามข่าวที่นำเสนอบิดเบือนไปต่างๆนานายังทำงานและใช้ชีวิตตามปกติค่ะไม่เคยมีและไม่เคยคิดจะมีพฤติกรรมหลบหนีใดๆทำทุกอย่างตามกระบวนการของกฎหมายแล้วก็ให้ความร่วมมือกับทาง DSI และอัยการด้วยความบริสุทธิ์ใจค่ะ ที่ผ่านมาใบเตยและพี่แมนจับมือสู้กันมาตลอดและวันนี้ก็ยังคงเป็นเช่นเดิมยังยืนยันคำเดิมนะคะว่าใบเตยและพี่แมนก็ขอโอกาสพิสูจน์ความบริสุทธิ์ตัวเองในขั้นตอนของชั้นอัยการต่อไปค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจและความห่วงใยที่ส่งมาให้ครอบครัวเรานะคะใบเตยขอชี้แจงตามความจริงจากใจเพียงเท่านี้นะคะและไม่ขอตอบคำถามสื่อใดๆนับจากนี้อีกวันนี้ใบเตยเจอเรื่องหนักหนามามากพออยู่แล้วทั้งสงสารครอบครัวและลูกๆมากหวังว่าทุกคนจะเข้าใจและเชื่อใจในเราทั้งสองคนขอบคุณจากหัวใจค่ะ Happy Valentine #รักทรหด และนี่ก็เป็นโพสต์ข้อความของสาวใบเตยสุธีวันครับที่เธอนั้นได้โพสต์เอาไว้ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถกดติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันกับเราตลอด 24 ชั่วโมงกันได้เลยนะครับอย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ